สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า มติครม.ออกโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน คนละครึ่งเฟสสี่มีรายละเอียดเพิ่มไหม มสามสาม มสามเก้า มสี่ศูนย์ มีเปิดกลุ่มใหม่ไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกห้า มีรายละเอียดเพิ่มไหม มีเยียวยาอื่นๆเพิ่มไหม สำหรับวันนี้นะครับผมก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า นะฮะล่าสุดครับตอนนี้ครับมติครม.ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการออกโครงการพาณิชย์ลดราคานะครับช่วยประชาชนนะครับตอนนี้เนี่ยรายละเอียดนะครับผมก็จะเป็นนะฮะแบบนี้นะครับผมซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับผมก็คือเงินสำรองนะครับจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเนี่ยวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับดำเนินการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองห้าหกห้า ครับรูปแบบโครงการนะครับผมก็จะเป็นนะฮะเป็นการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพให้แก่ประชาชนนะครับแต่ราคาประหยัดระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเก้าสิบวันนะครับผมโดยมีรายละเอียดดังนี้นะฮะหลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับผมส่วนแรกนะครับก็คือการกิจกรรมบริหารจัดการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางจำหน่ายครับโดยจัดหาสถานที่จำหน่ายและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพเป็นช่องเปิดช่องทางนะครับผมก็คือเช่นการจำหน่ายผ่านบริเวณร้านสะดวกซื้อห้างท้องถิ่นนะครับหรือตลาดพื้นที่สวนสาธารณะลานอเนกประสงค์นะครับสถานบริการนะครับจำนวนไม่ต่ำกว่า สามพัน จุดครับตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดและจำหน่ายผ่านรถโมบายจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คันตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับกิจกรรมส่งเสริมครับผมการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพนะครับเพื่อจัดหาและจัดจำหน่ายสินค้าจำเป็นต่อการครองชีพตามชนิดปริมาณนะครับเช่นสินค้าเกษตรเนื้อไก่ไข่ไก่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจากสมาคมผู้ค้าปลีกค้าส่งซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สามกิจกรรมการประชาสัมพันธ์เพื่อดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบในวงกว้างในด้านสื่อในสื่อต่างๆนะครับผมรวมทั้งกิจกรรมรณรงค์กระตุ้นการบริโภคครับโครงการพาณิชย์ลดราคาเนี่ยช่วยประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะช่วยลดภาระค่าครองชีพและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนช่วงระบาดของโควิดนี้ครับและในช่วงที่ราคาเนี่ยปรับราคาปรับสินค้าคือของอาหารนะครับของแพงขึ้นนะครับผมก็เลยออกโครงการนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็จะเพิ่มช่องทางครับในการซื้อขายเพื่อให้สามารถทุกคนดำรงชีพไปได้นะครับโดยไม่เกิดมีปัญหาในอนาคตนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับผมต่อมาเรื่องต่อมาครับในเรื่องของคนละครึ่งเฟสสี่วันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเพิ่มเลยนะครับว่าไม่ไม่มีอะไรเลยนะฮะซึ่งต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นไปตามที่ผมเคยพูดไว้แต่ละคลิปไหมว่าจะไปลงทะเบียน สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับแล้วก็ลงแล้วก็ใช้สิทธิ์เนี่ยยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับผมติดตามกันต่อ สามสามเก้าสี่ศูนย์ครับมีเปิดกลุ่มใหม่ไหมตอนนี้ยังไม่มีเลยครับถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเอามาแจ้งให้ฟังครับบัตรสวัสดิการรัฐปีหกห้ารายละเอียดยังไม่มีบอกเหมือนกันนะครับยังไม่ได้บอกว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับแต่รายละเอียดก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับว่าผมก็จัดทำคลิปให้ตลอดอยู่แล้วเยียวยาอื่นๆครับก็ยังไม่มีเพิ่มครับถ้ามีเนี่ยจะรีบแจ้งครับหลักๆแล้ววันนี้ครับพูดถึง เป็นการออกโครงการลดราคาช่วยประชาชนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มใดๆพิมพ์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้แจ้งเรื่องเร่งด่วนเลยทุกท่านได้ทราบก่อนใครขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม